ทุกคนค่ะ นิยายเรื่องใหม่ของณมนมาแล้วนะคะ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าร้อยเรียงเคียงรักค่ะ ก็เคยตีพิมพ์รวมเล่มมาแล้วกับสำนักพิมพ์แจ่มใสนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเขียนพร้อมๆกับเรื่องหวานนักรักนี้นะคะ แล้วเรื่องนี้จะมีข้อมูลเยอะมากก็เลยทำให้เขียนช้ามากๆ แล้วแถมต้นฉบับเนี่ยยาวถึง 200 หน้า A4 กันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นบอกล่วงหน้าก่อนว่าเวลาฟังเนี่ยนิยายเรื่องนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงกว่าจะลงจบนะคะ คือจุดเริ่มต้นของนิยายเกิดจากการที่ได้อ่านบทความท่องเที่ยวของอนุสารอสทนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชอบบทความท่องเที่ยวเดินป่าของฉบับนั้นมากๆ เพราะว่าฉบับนั้นเนี่ยจะพาไปเดินป่าไปท่องเที่ยวแถบผืนป่าฝั่งตะวันตกนะคะ ก็แถบจังหวัดตากนะคะ กาญจนบุรีแล้วก็เลยขึ้นไปด้านบนด้วยนะคะ ก็เป็นแม่ฮ่องสอนด้วย คือทั้งเล่มเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับป่าแถบนั้นหมดเลยนะคะ แล้วทีนี้พอรู้สึกว่าชอบมาก ก็เลยอยากจะนำอุทยานแห่งนั้นเนี่ยมาเป็นฉากในการเขียนนิยาย ซึ่งในปีที่ณมนเริ่มต้นเขียนเนี่ยนะคะ ที่อุทยานแห่งนั้นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือค่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยจะฝากมือถือไว้กับเจ้าหน้าที่1คน แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่คนนั้นนะคะ ลงมาประจำการอยู่ที่ตัวอำเภอ เพื่อที่จะรอรับโทรศัพท์แทนเจ้าหน้าที่ทุกคน โอ้โห ตอนที่ได้เบอร์แล้วโทรไปสัมภาษณ์ได้ฟังข้อมูลนี้เนี่ยยิ่งทำให้อยากเขียนมากๆนะคะ ก็คุยกับเจ้าหน้าที่คนนั้นแบบนานเลย แล้วก็พอคุยจบก็เลยวางโครงเรื่องนะคะ วางตัวละครแล้วก็เริ่มต้นลงมือเขียน คือเป็นเรื่องที่ใช้เวลาเขียน2ปีอะค่ะ อย่างที่บอกคือณมนเขียนควบคู่ไปกับเรื่องหวานนักรักนี้นะคะ ก็เลยทำให้เขียนช้าค่ะ แต่ว่าถึงแม้จะใช้เวลาเขียนนานแล้วก็มีเนื้อหาแบบว่าค่อนข้างเยอะนะคะ คือถึง 200 หน้า A4 แต่เป็นเรื่องที่ณมนรักแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆนะคะ แล้วก็ยังเคยได้ส่งบทความเกี่ยวกับนิยายเรื่องนี้ไปลงในอสท.ด้วยนะคะ ในคอลัมน์ เหมือนกับความประทับใจของอสท.ในอดีตนะคะ ที่คุณมีความประทับใจต่อนิตยสารหรือว่าอนุสารอสท.เล่มนั้นนะคะ ก็มีบทความเกี่ยวกับร้อยเรียงเคียงรักเรื่องเนี้ยไปลงอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสอาจจะลงภาพให้ดูนะคะ เอาละค่ะ พูดมายาวมาก เกริ่นมายาวมาก เราไปฟังนิยายเรื่องร้อยเรียงเคียงรักกันค่ะ ร้อยเรียงเคียงรักบทที่1 ออทีก็ต่อที อกอก็ต่อกอ ภาษิตกะเหรี่ยงที่ผู้เฒ่าผู้แก่สั่งสอนลูกหลานชาวกะเหรี่ยงมาโดยตลอดหลายชั่วอายุคน รถปิกอัพขับเคลื่อน4ล้อกลางเก่ากลางใหม่สีดำแล่นฝ่าถนนลูกรังเข้ามาจอดหน้าที่ทำการอุทยานแห่งหนึ่งของจังหวัดทางภาคเหนือ ฝุ่นสีแดงที่จับจนทั่วคันรถบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าถนนก่อนที่จะมาถึงอุทยานแห่งนี้มีสภาพเป็นเช่นไร คนขับเป็นชายหนุ่มวัย30กว่า รูปร่างสูงใหญ่ไหล่กว้าง ผิวเนื้อสองสี ผมใต้หมวกแก๊ปนั้นมีสีดำสนิท เช่นเดียวกับดวงตาคมกล้า อันมีรูปทรงคล้ายกับดวงตาของพญาอินทรีที่เมื่อมองผู้ใด ราวกับจะสยบผู้นั้นได้ด้วยดวงตาคู่นี้ คิ้วเข้มรับกับดวงตาและจมูกโด่งที่เป็นสัน กล้ามเนื้อที่แขนขาและหน้าอก ภายใต้ชุดเจ้าหน้าที่ป่าไม้ บ่งบอกได้ว่าเจ้าของร่าง เป็นคนชนิดลุยงานหนักได้แบบไม่หวั่น เมื่อดับเครื่องยนต์แล้ว คนขับก็เปิดประตูรถก้าวออกมา แต่ยังไม่ทันจะได้ปิดประตู ก็มีชายฉกรรจ์คนหนึ่งรูปร่างสันทัดผิวคล้ำ วิ่งห่อมาถึงตัวเขา พร้อมกับเสียงตะโกนโหวกเวก หัวหน้ามาพอดีเลย มีโทรศัพท์มาจากการท่องเที่ยวศูนย์ภาคเหนือครับ อุทิศ ลูกน้องคนสนิทของเขานั่นเองที่เป็นคนร้องบอก มีเรื่องด่วนเหรอ ชายหนุ่มเลิกคิ้วถามด้วยความสงสัย เพราะปกติแล้ว อุทยานที่เขาดูแลอยู่นี้ ไม่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวมามากนัก ดังนั้นเรื่องการติดต่อกับหน่วยงานของการท่องเที่ยว ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นบ่อย นับตั้งแต่เขาก้าวเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าอุทยานแห่งชาติที่นี่ ไม่ทราบเหมือนกันครับ อุทิศตอบคำถามหัวหน้าแบบตรงๆ เพราะเขาเองก็ไม่ได้รู้รายละเอียดไปมากกว่าที่บอกกับเจ้านาย ชายหนุ่มจึงรีบเดินเร็วๆ ไปที่ห้องทำงาน แล้วคว้าหูโทรศัพท์ขึ้นมากรอกเสียงไปตามสาย ริมฝีปากหยักรูปกระจับของเขาขยับเอ่ยชื่ออุทยานแห่งชาติ ที่ตนเองมีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบ จากเจ้าหน้าที่ศูนย์ท่องเที่ยวภาคเหนือนะคือว่าอีกประมาณ2อาทิตย์นะคะจะมีเจ้าหน้าที่พร้อมกับสื่อมวลชนจำนวนหนึ่งค่ะ จะเดินทางมาจัดทริปสำรวจล่องแพที่แม่น้ำใกล้ๆกับอุทยานแล้วก็เดินขึ้นดอยหลวงนะคะ เสียงหวานนั้นเอ่ยจุดประสงค์ของการโทรศัพท์มาถึงเขาในวันนี้ แล้วตัวแทนของการท่องเที่ยวศูนย์ภาคเหนือ ก็พูดถึงโครงการที่ทางการท่องเที่ยวสำนักงานใหญ่กำลังจะขอความร่วมมือกับทางอุทยาน เพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวในรูปแบบล่องแพ เดินขึ้นดอยในเขตอุทยานแห่งชาติที่เขาดูแลอยู่ ซึ่งทางฝ่ายนั้นได้แจ้งมาว่า ได้ส่งหนังสือชี้แจงรายละเอียดของโครงการนี้มาให้เขาแล้ว ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อน วินไทยเหลือบไปมองที่โต๊ะทำงานของเขา สงสัยจะเป็นเอกสารปึกใหญ่ในซองสีน้ำตาลเข้มที่ยังวางอยู่บนโต๊ะของเขาอย่างเรียบร้อย โดยที่ยังไม่ได้เปิดแกะอ่านแม้แต่หน้าเดียว เพราะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาออกไปอยู่หน่วยย่อยของอุทยาน ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในป่าแถบตีนดอยหลวง จึงทำให้ไม่ได้เข้ามาที่สำนักงานเลยตลอดทั้งสัปดาห์ เห็นทีว่าเมื่อวางโทรศัพท์เขาคงต้องนำมันมาศึกษาให้ละเอียดซะแล้ว ตกลงว่าทางหน่วยงานของคุณจะสะดวกวันไหนคะ เจ้าหน้าที่คนเดิมส่งเสียงหวานถามมาหลังจากที่สาธยายเรื่องโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ให้เขาฟังจนจบ พร้อมตลอดครับ แต่ฟังจากที่คุณพูดมันออกจะเป็นการเดินทางสำรวจที่ค่อนข้างหนักนะครับ ไม่ทราบว่าทุกคนที่จะมาเดินทางทราบข้อนี้หรือยัง วินไทยถามกลับ เพราะเท่าที่ฟังดูแล้วทริปสำรวจคราวนี้ไม่ใช่เส้นทางท่องเที่ยวที่ทางอุทยานจัดเอาไว้ให้กับบรรดานักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการเดินป่าอย่างที่ผ่านๆมา เพราะตลอดเส้นทางการท่องเที่ยวบอกมานั้น จะต้องล่องแพผ่านลำน้ำก่อนจะขึ้นฝั่งเพื่อเดินตัดขึ้นดอยหลวง และสภาพป่าที่ต้องเดินผ่านนั้น ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ค่อนข้างมาก เขามาอยู่ที่นี่หลายปี เส้นทางนี้ก็ผ่านมานับครั้งไม่ถ้วน จึงไม่เห็นเป็นเรื่องหนัก แต่กับพวกชาวกรุงผิวบางอย่างนั้น จะทนได้หรือไม่เขายังสงสัย เพราะเส้นทางค่อนข้างจะโหด ล่องแพ เดินป่าที่ทั้งทึบทั้งชื้น เรื่องของสัตว์เล็กๆอย่างทากนั้นก็ชุกชุมเอาการ บางส่วนยังเป็นด่านสัตว์ ถึงแม้ทะเลหมอกบนยอดดอยนั้นจะสวยงามมาก แต่วินไทยก็ไม่คิดว่านักท่องเที่ยว หรือคณะสื่อมวลชนผู้ขันอาสาจะมาเป็นกลุ่มสำรวจเส้นทางกลุ่มแรกนั้น จะอดทนเดินขึ้นไปได้ เพราะหากจะชมทะเลหมอกงามๆ สามารถขึ้นไปชมได้ในแถบภูเขาชื่อดัง หรือสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตอย่างภูชี้ฟ้า แก่งกระจาน หรือว่าที่อื่นๆที่ง่ายกว่านี้ แล้วใจจริง เขาไม่อยากให้ที่นี่กลายเป็นเส้นทางท่องเที่ยวแห่งใหม่ เพราะเมื่อนักท่องเที่ยวมา นั่นก็อาจจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงให้กับขุนเขา ป่าไม้ แล้วก็แม่น้ำในเขตอุทยานแห่งนี้ เพราะถึงแม้จะบอกว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ แบบเดินป่า ศึกษาธรรมชาติ หรือแบบอะไรก็ตาม ที่มีคนตั้งชื่อให้สวยหรู มันมักจะมีผลกระทบตามมาเสมอ เขาอยากจะเก็บสภาพป่าไม้ในประเทศไทยที่เหลือน้อยเต็มทีเอาไว้ เขาอยากจะให้ป่าแห่งนี้อยู่ได้โดยสงบ ไม่มีนักท่องเที่ยว หรือว่าบุคคลภายนอกเข้ามารบกวน นึกๆแล้ว ชายหนุ่มนึกอยากจะชกเพื่อนสักหมัดสองหมัด นี่คงเป็นเพราะเมื่อ2 เดือนก่อน ปานินเพื่อนของเขาที่เป็นนักเขียนสารคดีมือฉมัง และช่างภาพคู่ใจของมัน มาอ้อนวอนให้เขาพาสำรวจเส้นทางล่องแพกับเดินป่าเพื่อขึ้นดอยหลวง แล้วเขาก็ใจอ่อนยอมนำทางให้ ที่สุดแล้วเจ้าเพื่อนสนิท คงจะนำเรื่องราว แล้วก็ภาพสวยงามของขุนเขา ป่าไม้ สายน้ำและทะเลหมอกที่อุทยานแห่งนี้ไปเผยแพร่เป็นแน่ ถึงได้มีโครงการจัดทริปสำรวจตามมาใน2 อาทิตย์หน้านี้ คิดว่าทุกๆคนก็คงจะเตรียมตัวมาแล้วล่ะค่ะ เอาเป็นว่าทางเราจะแจ้งรายละเอียดเรื่องจำนวน คนที่จะเดินทางมาให้คุณทราบอีกครั้งนะคะ เสียงหวานเสียงเดิมบอกมาทำให้วินไทยกลับมาอยู่กับการสนทนาในปัจจุบันอีกครั้ง หลังจากที่เผลอไปคิดถึงเรื่องอื่นๆอยู่ครู่หนึ่งครับ วินไทยตอบรับสั้นๆก่อนที่ทางนั้นจะวางสายไปเมื่อวางสายแล้วเขาก็ขมวดคิ้วเข้มๆเข้าหากันไอ้เพื่อนตัวแสบของเขาก่อเรื่องเข้าซะแล้ววินไทยนึกถึงผลที่จะตามมาได้ทันทีหากว่าเส้นทางท่องเที่ยวเส้นนี้ถูกริเริ่มขึ้นเรื่องการรบกวนป่าไม้นั้นเรื่องหนึ่งแต่ยังมีอีกเรื่องที่หวั่นเกรงเขากลัวว่าจะมีโครงการจัดสรรที่อยู่ใหม่ให้กับชาวกะเหรี่ยงเพราะเส้นทางนั้นต้องตัดผ่านหมู่บ้านกะเหรี่ยงหลายหมู่บ้านเรื่องของการอยู่อาศัยในป่าของชาวพื้นเมืองกับเจ้าหน้าที่ส่วนกลางมีมานานแล้วพวกผู้ใหญ่ไม่ค่อยเข้าใจนักว่าการที่ชาวกะเหรี่ยงมีชีวิตอยู่กับป่าไม้นั้นป่าไม้ไม่ได้ถูกทำลายเสมอไปเหมือนกับที่ถูกทำลายในที่อื่นๆและภูเขาหลายๆลูกชายหนุ่มถอนหายใจเฮือกใหญ่เมื่อคิดถึงความเปลี่ยนแปลงที่จะตามมาในไม่ช้าต่อไปอุทยานแห่งนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเขาก็ยังสงสัยแต่ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเขาตั้งปณิธานเอาไว้แล้วตราบใดที่เขายังคงเป็นหัวหน้าอุทยานอยู่ที่นี่เขาจะรักษาขุนเขาป่าไม้กับสายน้ำของป่าแถบนี้ให้คงอยู่ให้นานที่สุด